ไปต่อกันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้างนะครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ หมู่เรือรักษาการวังไกลกังวลครับ จัดอบรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลให้กับอาสาสมัคร เพื่อกระตุ้นนะครับที่สำคัญคือสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการฝึกปฏิบัติการเหมือนจริงในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและการกู้ชีพเบื้องต้น ของกลุ่มอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยและผู้ประกอบการเจ็ตสกีที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษหมู่เรือรักษาการไกลกังวลเป็นผู้อบรม และก็ให้ความรู้ทักษะต่างๆ และซ้อมแผนเสมือนจริง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ โดยใช้เวลาฝึก 2 วันครับ ทั้งการเรียนภาคทฤษฎี ความรู้เบื้องต้นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการฝึกภาคปฏิบัติ เริ่มตั้งแต่การฝึกในสระน้ำและฝึกในทะเลนะครับ ไปฟังเสียงผู้ที่เกี่ยวข้องและพูดถึงการเข้าฝึกอบรมครั้งนี้กันครับ
มาวันนี้เหตุการณ์จำลองนี่ก็คล้ายๆกับเหตุการณ์จริงอะครับ ครับผม แต่ว่าที่ฝึกมาก็ช่วยได้เยอะครับไอ้ที่เราไม่รู้ว่าต้อง ช่วย รักษาผู้ป่วยเบื้องต้นยังไงอะไรแบบนี้ ตอนนี้เรารู้หมดครับ
ที่เรา เข้าเรียนในห้องดูตัวอย่างจนแม้กระทั่งถึงขั้นในเรื่องของการฝึก ทดลองในสระ นะครับ มีความสามารถกันทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มันเป็นการจำลองในสภาวะของความเป็นจริง ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงความเป็นจริง ตอนนี้มันที่ชายหาดหัวหินก็ใกล้เคียงความเป็นจริง อุปกรณ์ที่มีคืออุปกรณ์ในความเป็นจริงทั้งหมด
ที่ได้ลงพื้นที่นะครับไปพบปะกับ พี่น้องชาวประมง ในพื้นที่หัวหินนะครับรวมทั้งในส่วนของเจ็ตสกีนะครับก็ได้ทราบว่า พี่น้องเนี่ยได้ พบเห็นนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุมาเป็นระยะระยะนะครับก็ได้ช่วยเหลือ ในเบื้องต้นอยู่แล้วแต่ว่ายังขาด ความมั่นใจ ยังขาดทักษะประสบการณ์ก็เลยพูดคุยกันนะครับ เพราะเห็นว่าในขณะที่หมู่รักษาการวังไกลกังวลเนี่ยเรามีชุดปฏิบัติการพิเศษซึ่งเป็น หน่วยที่จบการ อบรมหลักสูตรมนุษย์กบของกองทัพเรือมานะครับเพราะฉะนั้นก็ เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเราได้เพิ่มเติมทักษะให้กับ พี่น้องซึ่งทำงานอยู่ชายหาดอยู่แล้วซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญที่พบเห็น ผู้ที่ประสบภัยในชั้นต้น